ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมนะครับที่ที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับตอนนี้พาคุณผู้ชมมาเกาะติดสถานการณ์การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับซึ่งภาพบรรยากาศด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็คือภาพของเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งต่างๆนะครับทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก หน่วยเลือกตั้งในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับตอนนี้กำลังเดินทางทยอยนำหีบบัตรนะครับมาให้กับเจ้าหน้าที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำแพงเพชรนะครับซึ่งจากภาพคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าไม่มีการขึ้นคะแนนเป็นสกอร์แบบดิจิตอลนะครับเนื่องจากว่าจะมีการส่งหีบบัตรมาที่ คณะกรรมการส่วนกลางพร้อมกับมีการประกาศคะแนนแบบเรียลไทม์สามารถเช็คได้ในเว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะครับซึ่ง บรรยากาศครับอยากพาคุณผู้ชมมาย้อนชมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับในขณะที่เริ่มมีการปิดหีบในช่วงเวลา แปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับบรรยากาศในการเลือกตั้งวันนี้พบว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับแต่ว่าผู้ที่เข้ามาเลือกตั้งในแต่ละหน่วยเนี่ยอาจจะไม่ได้คึกคักมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไฮไลท์อยู่ที่นักการเมืองท้องถิ่นครับ เดินทางเข้ามา ใช้สิทธิ์ออกเสียงกันอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นสสในพื้นที่รวมถึงผู้สมัครทั้งสองท่านเองก็เดินทางมาใช้สิทธิ์ตั้งแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยนะครับ ถึงแม้ว่าบรรยากาศในแต่ละหน่วยเลือกตั้งจะไม่คึกคักมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ประชาชนก็เดินทางมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงตลอดทั้งวันนะครับ ซึ่ง ในส่วน ในส่วนของการเลือกตั้งวันนี้นะครับก็พบว่าบรรยากาศเนี่ยก็ไม่ได้มีเอ่อขออภัยครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นอย่างดีนะครับทางประชาชนก็ทยอยเข้ามาใช้สิทธิ์ออกเสียงกันตลอดทั้งวันนะครับแต่ก็พบว่าไม่ได้คึกคักสักเท่าไหร่จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับก็พบว่ามีประชาชนเข้ามาใช้สิทธิ์ออกเสียงในแต่ละหน่วยเนี่ย ร้อยละน่าจะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในการเลือกตั้งอบจในครั้งที่แล้วนะครับมีสถิติผู้ที่มาใช้สิทธิภาพรวมของทั้งจังหวัดนะครับ ประมาณร้อยละห้าสิบเจ็ดซึ่งต้องมาลุ้นกันว่าณปีนี้นะครับ ผู้ที่จะมาใช้สิทธิ์ออกเสียงในการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรจะล้มสถิติในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วไหมครั้งที่แล้ว ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งครั้งนี้ทางคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำแพงเพชรก็ได้มีการคาดการณ์กันไว้ว่าน่าจะมากกว่าร้อยละห้าสิบนะครับ ด้านนายคงยศบุญลักษณ์นะครับผู้อำนวยการคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำแพงเพชรนะครับได้เปิดเผยกับทางทีมข่าวว่าตอนนี้นะครับในส่วนของการขนส่งหีบบัตรเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่เนื่องจากว่ามีการซักซ้อมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งมาอย่างดีนะครับอบรมมาใช้เวลาเกือบเกือบสองสัปดาห์เลยนะครับและคาดว่าผลอย่างไม่เป็นทางการในวันนี้เนี่ยจะออกมาในช่วงประมาณไม่เกิน ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าภาพรวมในการเลือกตั้งจังหวัดกำแพงเพชรนะครับมีเขตการเลือกตั้งทั้งหมด สิบเอ็ด อำเภอนะครับมีหน่วยการเลือกตั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก หน่วยมีประชาชนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ คนนะครับและในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ร้อยละห้าสิบเจ็ด ซึ่ง ต้องมีการติดตามนะครับว่า ในครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ที่กุมชัยชนะเอาชนะการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรไปได้นะครับ ซึ่งอยากพาคุณผู้ชมมาดูภาพไฮไลท์ของในช่วงที่มีนักการเมืองนะครับเข้ามาใช้สิทธิ์ออกเสียงกันตั้งแต่ช่วงเช้าซึ่ง ในช่วงเช้านะครับมีสสนะครับประจำเขตทั้งหมดมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในช่วงเช้า และนายสุนทรรัตนากรนะครับผู้สมัครรับเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเบอร์หนึ่งนะครับสวมเสื้อเชิ้ตสีแขนขออภัยครับสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีชมพูด้วยหน้าตายิ้มแย้มครับเดินทางมาที่หน่วยเลือกตั้งที่ตำบลละหารนะครับอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชร หอประชุมเทศบาลตำบลละหารพร้อมกับครอบครัวนะครับเพื่อมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเช่นเดียวกับนายธานันท์ครับก็สวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาวสีหน้ายิ้มแย้มเช่นกันเดินทางมาพร้อมกับทีมงานใช้สิทธิ์เลือกตั้งหน่วยที่ห้านะครับตำบลสลกบาทอำเภอขานุบรลักษ์บุรีนะครับจังหวัดกำแพงเพชร ครับผมและบรรยากาศตอนนี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับก็คือ ภาพบรรยากาศของเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยนะครับได้มีการนำหีบบัตรเลือกตั้งนะครับมาส่งยังศูนย์ประสานงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังทยอยเข้าคิวต่อแถวกันเพื่อที่จะเอาหีบนะครับไปให้กับคณะกรรมการเพื่อที่จะนำคะแนนลงไปในระบบเพื่อให้ประชาชนได้ติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับไม่มีการขึ้นคะแนนเป็น scoreboard หรือว่าไม่มีการขึ้นจอแสดงผลแบบดิจิตัลหรือว่าอะไรนะครับจะมีการ นี่นะครับลงให้คุณผู้ชมได้เห็นเลย เป็นระบบการแสดงผลการเลือกตั้งแบบเรียลไทม์เลยนะครับสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับอยากบอกคุณผู้ชมก่อนว่าคะแนนของเบอร์หนึ่งนะครับนายสุนทรรัตนากรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่สิบเจ็ด คะแนนในขณะที่เบอร์สองนะครับนายธานันท์เหล่าเจริญนะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คะแนนนะครับซึ่งคะแนนที่คุณผู้ชมได้ยินไปเมื่อสักครู่เป็น คะแนนของอำเภอคลองขุงนะครับ ซึ่งความคืบหน้าในการนับคะแนนตอนนี้ก็พบว่านับไปได้ทั้งหมด สามสิบแปด เปอร์เซ็นต์ แล้วนับไปได้ห้าตำบลจากสิบสามตำบลแล้วนะครับซึ่งก็ต้องมีการติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับว่า ใครจะเป็นคนกุมชัยชนะในการเลือกตั้งอบจ.ในครั้งนี้ที่จังหวัดกำแพงเพชรไปครับ อยากพาคุณผู้ชมมาดูภาพสดกันนะครับตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่จากหน่วยเลือกตั้งแต่ละหน่วยก็เข้าแถวรอกันแบบนี้เลยนะครับไม่มีการขึ้น scoreboard แต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชม สามารถติดตามได้อย่างใกล้ชิดที่เว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีคะแนนขึ้นอยู่แบบเรียลไทม์เลยนะครับสามารถเช็คได้ ตอนนี้นะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในตำบล ขออภัยครับอำเภอคลองขลุงนะครับตอนนี้จากที่ลงระบบไปมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดเนี่ย ห้าหมื่นสี่ พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน แต่มีผู้ที่มีสิทธิ์มาแสดงตน เก้าพัน เกือบเกือบ หนึ่งหมื่น ครับ ตอนนี้คะแนนเพิ่งขึ้นออกมาแบบเรียลไทม์ บัตรดีทั้งหมดเนี่ย แปดพันแปดร้อยแปด ใบ บัตรเสีย สี่ร้อยเจ็ด ใบ ไม่ประสงค์ลงคะแนน หกร้อยเก้าสิบ ใบนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเช็คคะแนนทั้งหมดให้คุณผู้ชมได้ดูอีกครั้งครับ นี่นะครับ เบอร์หนึ่ง ตอนนี้คะแนนขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบสี่ คะแนนแล้วนะครับ ในส่วนที่เบอร์สองอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้า คะแนน ความคืบหน้า รวมทั้งจังหวัดคืบหน้าไป เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นับเสร็จไปแล้วครับ หนึ่ง อำเภอจาก สิบเอ็ด อำเภอ ตอนนี้ก็ต้องมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และคาดว่าผลอย่างไม่เป็นทางการ น่าจะออกมาในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกาของวันนี้นะครับ และจะมีการประกาศผลอย่างเป็นทางการในช่วงวันพรุ่งนี้ครับ อันนี้เป็นภาพสดๆเลยนะครับ จากบริเวณสำนักงานที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เจ้าหน้าที่กำลังทยอยขนหีบมาให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำแพงเพชรครับ จากการสอบถามประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ต่อความคิดเห็นในเรื่องของการเลือกตั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ หลายๆคนประชาชนระบุมาว่าการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร อาจจะไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่เนื่องจากเป็นการเมืองที่ผูกขาดมาค่อนข้างนานนะครับ ผู้สมัครอดีตอดีตนายกอบจคนเก่าก็เป็นแชมป์มาหลายสมัย ในขณะที่ผู้ท้าชิงก็ เป็นผู้สมัครที่ลง เล่นการเมืองท้องถิ่นเนี่ยหลายสนามด้วยกัน ซึ่งเป็นภาพสะท้อนได้เป็นอย่างดีนะครับว่าคนในพื้นที่นี้ ไม่ได้เลือกผู้สมัครจากพรรคการเมือง แต่เป็นการเลือกผู้สมัครจากผลงานที่ผ่านมาที่เป็นรูปธรรมมากกว่านะครับ ซึ่ง สิ่งที่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรอยากให้ คนที่จะมาเป็นนายกคนต่อไปนะครับ พัฒนาในส่วนของระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานความเป็นอยู่ปากท้องที่ดี ให้กับประชาชนนะครับ ส่วนมากประชาชนที่อยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรยึด ยึดอาชีพเกษตรกรเป็นหลักนะครับซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีว่าพืชผลทางการเกษตรก็ ตกต่ำลงทุกปีหากมีการส่งเสริมให้ชาวบ้านมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีการส่งเสริมให้ทำการเกษตรแบบที่ ไม่ต้องเจอกับภัยแล้งรวมถึงระบบสาธารณูปโภคอื่นๆรพสตที่อยู่ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ก็จะทำให้ประชาชนหันมาสนใจการเมืองท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นซึ่งตอนนี้ยังบอกคุณผู้ชมไม่ได้นะครับว่า ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมด ห้าแสน กว่าๆในจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดเท่าไหร่ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งต่างๆที่ทางทีมข่าวได้ลงพื้นที่มานะครับก็พบว่า ในแต่ละหน่วยเลือกตั้งมีผู้ที่มาใช้สิทธิ์ออกเสียงเนี่ยไม่เกินร้อยละห้าสิบเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ยืนยันคุณผู้ชมได้เป็นอย่างดีนะครับว่า ประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชรนี้ สนใจกับการเมือง ระดับชาติมากกว่าการเมืองท้องถิ่นนะครับ อาจจะเป็นเพราะการเมืองที่ผูกขาดมาเป็นระยะเวลานานไม่ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับประชาชนมากสักเท่าไหร่นะครับ รวมถึงไม่ได้มีคู่ชก ที่อาจจะสมศักดิ์ศรีหรือว่าสมน้ำสมเนื้อกัน ทำให้ประชาชนอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจในส่วนนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องมีการติดตามกันอย่างต่อเนื่องว่าคะแนนจะพลิกโผหรือไม่นะครับ ในขณะนี้นะครับ คะแนน เบอร์หนึ่งนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ คะแนนแล้วนะครับขณะที่เบอร์สองอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนครับ ทักทายคุณผู้ชมที่รับชม ไลฟ์สดของทางเพจ Thai PBS News ด้วยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมที่จังหวัดกำแพงเพชรอันนี้เป็นบรรยากาศสดๆในการเลือก ปิดหีบรวมถึงการส่งคะแนนมายัง คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำแพงเพชรนะครับนี่เป็นการเลือกตั้ง ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งตอนนี้ปิดหีบไปตั้งแต่ช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาแล้วและกำลังกรอกคะแนนกันอยู่นะครับ ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นตอนนี้เลยคือเป็นเจ้าหน้าที่จาก ที่ประจำแต่ละหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก หน่วยเลือกตั้ง สิบเอ็ด เขต สิบเอ็ด อำเภอใน จังหวัดกำแพงเพชรนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ในพื้นที่นี้น่าจะประมาณ สามพัน คนด้วยกันนะครับกำลังทยอยส่งหีบบัตรไปยังสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้ง อย่างต่อเนื่องครับ ผลยังไม่เป็นทางการก็น่าจะออกในช่วงประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง นาฬิกาของคืนนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามผลคะแนนอย่างเรียลไทม์ ได้ผ่านทาง เว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ สำหรับชาวกำแพงเพชรที่อยากจะลุ้นผลคะแนนอย่างเรียลไทม์นะครับไม่มีไม่มีขึ้นที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดแต่อย่างใดนะครับไม่ได้มีการแสดงผลผ่านจอดิจิตอลนะครับแสดงผลอย่างเดียวก็คือใน เว็บไซต์ของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเท่านั้นนะครับสามารถติดตามได้อย่างเรียลไทม์เลยนะครับ ตอนนี้คะแนนเบอร์หนึ่งนำไปแล้วครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด คะแนนครับ ความคืบหน้าในการนับคะแนนเนี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ภาพรวมของทั้งจังหวัดนะครับ บรรยากาศในการเลือกตั้งวันนี้นะครับอยากพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปนิดนึงว่าบรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะครับ ไม่ได้มีเรื่องร้องเรียนแต่อย่างใดรวมถึงการเลือกตั้งก็ ไม่ได้มีเหตุการณ์ความ ไม่สงบแต่อย่างใดนะครับ ประชาชนก็ทยอยเดินทางออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่องแต่พบว่าไม่ได้คึกคัก มากสักเท่าไหร่นะครับแต่ละหน่วยเลือกตั้งมีผู้ที่มา ใช้สิทธิ์ออกเสียงเนี่ยไม่เกิน ร้อยละห้าสิบเลยนะครับ ซึ่งในการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับมีผู้ลงสมัครด้วยกันทั้งสองท่านนั่นก็คือเบอร์หนึ่งนะครับนายสุนทรรัตนากรอันนี้เป็นอดีตแชมป์เก่านะครับและเบอร์สองนายธานันท์เหล่าเจริญซึ่งเป็น ผู้ที่ลงสมัครเล่นการเมืองท้องถิ่นอยู่ในพื้นที่มาหลายสนามแล้วนะครับ นายสุนทรรัตนากรนะครับผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ อำเภอบึงสามัคคีนะครับจังหวัดกำแพงเพชรหอประชุมเทศบาลตำบลละหารพร้อมกับครอบครัวนะครับเพื่อมาใช้สิทธิ์ เลือกตั้งในครั้งนี้นะครับเช่นเดียวกับนายธานันเช่นกันครับ สวมเสื้อ แขนสั้นสีขาวนะครับสีหน้ายิ้มแย้มเดินทางมาเลือกตั้งที่ตำบลสลกบาทอำเภอขานุบรลักษ์บุรีนะครับจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งทั้งสองท่านนะครับก็จะปักหลักลุ้นผลคะแนนในพื้นที่บ้านเกิดของตัวเอง ซึ่งในเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา ก็น่าจะสามารถบอกผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันแล้วนะครับ หรือท่านใดที่อยากลุ้นผลคะแนนแบบเรียลไทม์สามารถดูได้ผ่านเว็บไซต์เลยนะครับไม่มีการประกาศผลผ่านจอดิจิตัลที่หน้าสำนักงานแต่อย่างใดนะครับ ทั้งนี้นะครับในหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งอาคารอเนกประสงค์ชุมชนไฟฟ้านะครับ ไฮไลท์ก็คือมีนายไผ่ลิกนะครับสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งเดินทางมาตรวจสอบรายชื่อหน้าหน่วยจากนั้นก็เข้าคูหารับบัตรลงคะแนนเลยนะครับแล้วนำมาหย่อนลงที่หีบจากนั้นก็เดินออกมาที่หน้าหน่วยเลือกตั้งทักทายประชาชนแล้วเดินทางกลับครับ มีนักการเมืองท้องถิ่นเดินทางมาใช้สิทธิ์ออกเสียงกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร รวมถึงนายชาทิพย์ รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งด้วยนะครับ พร้อมกับลงคะแนน ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ พร้อมกับมีการลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยร่วมกับคณะทำงานที่เกี่ยวข้องในทั้งหมด สิบเอ็ด เขตเลือกตั้ง สิบเอ็ด อำเภอในจังหวัดกำแพงเพชรครับ สำหรับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับมีเขตการเลือกตั้งทั้งหมด สิบเอ็ด อำเภอครับมีหน่วยเลือกตั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก หน่วยแบ่งเป็นเขตอำเภอเมือง กำแพงเพชรนะครับสองร้อยเก้าสิบสาม หน่วยอำเภอขานุวรลักษบุรี หนึ่งร้อยหกสิบสอง หน่วยอำเภอพรานกระต่ายหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หน่วยอำเภอคลองขลุงหนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยอำเภอลานกระบือเจ็ดสิบ หน่วยอำเภอปางศิลาทองสี่สิบห้า หน่วยอำเภอบึงสามัคคีสี่สิบเก้า หน่วยและอำเภอทรายทองวัฒนาสี่สิบสาม หน่วยนะครับมีประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ คน ซึ่งการลงคะแนนก็ขออภัยครับการประกาศผลคะแนนจะมีการประกาศผ่านทางเพจของ ขออภัยครับผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรสามารถเข้าไปติดตามผล คะแนนได้อย่างเรียลไทม์เลยนะครับ และตอนนี้ ความคืบหน้าการนับคะแนนก็น่าจะอยู่ที่ ร้อยละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ครับคะแนนของเบอร์หนึ่งนายสุนทรรัตนากรนะครับอยู่ที่ สามหมื่นสามร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนนแล้วนะครับในขณะที่เบอร์สองนะครับ นายธานาเหล่าเจริญอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยสามสิบหก คะแนนครับ ครับและตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆในบริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับซึ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นก็คือเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก หน่วยใน สิบเอ็ด อำเภอในจังหวัดกำแพงเพชรกำลังทยอยเดินทางมาส่งหีบบัตรคะแนนให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำแพงเพชรนะครับซึ่งผลคะแนนคุณผู้ชมสามารถติดตามได้อย่างเรียลไทม์เลยนะครับผ่านทางเพจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรหรือเว็บไซต์นะครับจะมีการบอกคะแนนอย่างเรียลไทม์เลยนะครับซึ่งตอนนี้ ในอำเภอ คลองขลุงนะครับนับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้คะแนนเบอร์หนึ่ง คุณ เบอร์หนึ่งนะครับอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสอง คะแนนแล้วครับเบอร์สองอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยสามสิบหก คะแนนแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องมีการติดตามกันอย่างต่อเนื่องและคิดว่า ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการน่าจะประกาศออกมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบอย่างทั่วกันในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกาเป็นต้นไปครับ